คือหลังคา นี่คือฝาบ้าน มองลอดหน้าต่าง เห็นเด็กๆกำลังตั้งใจเรียน สวัสดีค่ะ พบกับครูปุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ห้องต่างๆภายในบ้าน ไปเรียนกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้บ้านของฉัน เรื่องห้องต่างๆในบ้าน ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสองห้องสตรอเบอรี่สอนโดยคุณครูวิชุดาคงทรัพย์ค่ะ ห้องต่างๆภายในบ้านของเรานะคะ วันนี้แยกเป็นห้องต่างๆดังนี้ค่ะ Bedroom ห้องนอนนะคะ อุปกรณ์หรือสิ่งของที่เราพบในห้องนอนค่ะ
Bed,
เตียงนอน
pillow,
หมอน
lampshade,
โคมไฟ
blanket,
ผ้าห่ม
wardrobe,
ตู้เสื้อผ้า
dressing table,
โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราพบในห้องนอนนะคะ ห้องต่อไปนะคะ bathroom หรือว่าห้องน้ำนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่เราพบในห้องน้ำนะคะ
toilet,
โถส้วมค่ะ
tub,
อ่างอาบน้ำ
faucet,
อ่างล้างหน้าหรือว่าอ่างล้างมือนะคะ
towel,
ผ้าขนหนู
soap and shampoo,
สบู่และก็แชมพู
toothpaste and toothbrush,
แปรงสีฟันและยาสีฟันค่ะ ห้องต่อไปนะคะ living room หรือว่าห้องรับแขกนั่นเองค่ะ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งของที่เราเจอในห้องรับแขกนะคะ
sofa,
โซฟาค่ะ
stereo,
เครื่องเสียงค่ะ
table,
โต๊ะ
flower vase,
แจกันดอกไม้
television,
และทีวีค่ะ ห้องต่อไปนะคะ อีกห้องหนึ่งที่มีความสำคัญในบ้านเราค่ะ Kitchen Room หรือว่าห้องครัวนั่นเอง สิ่งของที่เราพบในห้องครัวนะคะ
refrigerator,
ตู้เย็นค่ะ
plate, spoon, and fork,
จาน ช้อน และส้อมค่ะ
pan,
กระทะ
Sink.
อ่างล้างจาน
Microwave.
ไมโครเวฟค่ะ อันนี้เป็นสิ่งของหลักๆนะคะ ที่เราเจอในห้องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ